อ่าวันนี้ฮะพอดีคุณป้าอยู่ซอยจรัญครับ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ฮะ ก็พูดง่ายหลานถูกฟันกะโหลกเปิด แจ้งที่สน.บางพลัดคดีไม่คืบหน้าตั้งแต่ปีที่แล้วลอยกระทงฮะแต่ว่าตอนนี้คุณป้ากับหลานเนี่ยก็ร้อนใจว่าคนที่ฟันเนี่ยมีอยู่ประมาณสามคนทำไมยังใช้ชีวิตลอยนวลอยู่ในซอยจรัญ นะเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจแล้วก็กลุ่มดังกล่าวก็ยังวนเวียนมาฮะและหลานเขาตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหลงหลงลืมลืมเพราะโดนมีด มีดสมัยโบราณยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ฮะมีดที่สับมะพร้าว เขาเรียกว่าแบบบ้านเราบ้านนอกอะฮะ
มีดปังตอ
มีดบางตอใหญ่อะครับแล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้ยังพูดจาเลยไม่ค่อยจับจับใจความไม่ได้ฮะก็พูดง่ายก็มาร้องผมก็มาร้องกองปราบก็ขอความเป็นเป็นธรรมฮะให้กับครอบครัวคุณป้านี้ครับเพราะว่าเขากลัวยังขี่มอเตอร์ไซค์ยังลอยนวลอยู่เดี๋ยวผมจะให้อ่าอาเขาใช่ไหมฮะจะเล่าน้าเล่าที่ไปที่มายังไงครับอาเชิญเลยครับ
นะนะนะ ค่ะพอดีเมื่อวันลอยกระทงอะค่ะเด็กๆเขาเล่นกันอยู่อะค่ะแล้วก็มีมอไซค์ขับเข้ามากันสามคนเข้ามาวนดูก่อนรอบนึงอะค่ะแล้วพอมาอีกรอบนึงมาเห็นหลานเราเล่นอยู่อะค่ะเขาอีกคนขับก็กระโดดถีบคนซ้อนคนที่สองก็ฟันส่วนคนที่สามอะค่ะต่อยพี่เขาอยู่ค่ะคนเป็นพี่ที่อยู่ข้างหลังอะค่ะแล้วพอหลังจากวันนั้นเราก็ไปหาหมอแล้วก็ไปแจ้งความวันนั้นเลยอะค่ะจนวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรสักอย่างค่ะ
อืมแล้วคนก่อเหตุนะครับ
คนก่อเหตุก็ยังลอยนวลอยู่ค่ะ
ก็ยังอยู่
ค่ะ
แสดงว่าคนก่อเหตุคือวัยรุ่นในพื้นที่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะเขาเข้ามาทำร้ายหลานเราในพื้นที่ของเราอะค่ะในพื้นที่บ้านของเราอะค่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ช่วยเล่ารายละเอียดนิดหนึ่งว่าหลานเล่นอยู่ตรงไหนคะ
เล่นที่ไหนครับ
เออเล่นเล่นอยู่ตรงประมาณหน้าวัดค่ะหน้าวัดตรง
วัดอะไรฮะ
วัดวัดฉัตรแก้วอะค่ะค่ะเล่นเล่นแบบว่าเล่นกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้มอไซค์ไอ้วัยรุ่นพวกเนี้ยก็ขับเข้ามารอบแรกขับเข้ามาดูลาดราวก่อนแล้วขับเข้ารอบที่สองก็มาฟัน
วัดฉัตรแก้ว
ครับ
ค่ะ
เขาถามอะไรไหมว่าตอนนั้นว่าน้องไปทำอะไรยังไง
เขาถามว่าทำมึงทำน้องกูทำไมแล้วหลานเราก็บอกว่าผมไม่ได้ทำครับพี่แล้วก็เขาก็กระโดดถีบแล้วเขาหลานหนูก็ขอโทษพอขอโทษเสร็จปุ๊บเขาก็ฟันเลยทั้งที่หนูถามหลานหนูว่าไปทำอะไรเขาไหมเขาก็บอกไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
คือก่อนหน้านี้หลานเองก็ไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มนี้ถูกต้องไหมคะ
ไม่เคยค่ะเขาก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมาฟันแต่ว่าหลานหนูว่าไปเล่นกับน้องชายเขาแล้วน้องชายเขาอะหาว่าหลานหนูว่าแกล้ง
ไม่เคยค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปหลานเราอะไปให้พี่เขาดูแต่จริงๆแล้วอะหลานเราอะไม่ได้ทำค่ะเราถามแล้ว
ซึ่ง ซึ่งปกติแล้วพฤติกรรมของกลุ่มเนี้ยสามคนเนี้ยเขาจะเป็นหัวโจกเป็นโจ๋เป็นยังไงไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุจากเราแล้วเขาก็ยังไปแบบว่าเกเรในพื้นที่อยู่ค่ะเพราะว่ายังจับไม่ได้บางทีไปบิ๊กซีอย่างเงี้ยก็ไปเจอพวกเนี้ยอยู่ค่ะหลังจากที่เขาฟันหลานเราแล้วเขาก็ยังทำงานได้ปกติ ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุอะค่ะ เขามีการพูดจาท้าทายข่มขู่อะไรหลานมาอีกไหมคะ?
ไม่มีค่ะ มีแต่น้าเขาค่ะ น้าเขาโทรมาขู่จะเอาใบรับรองแพทย์จากเราอะค่ะ แบบว่าหนูให้เขามาขอโทษมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มาแล้วเขาก็จะขู่เอาใบรับรองแพทย์แล้วเราไม่ให้ค่ะ แล้วเขาก็เงียบไปเลย
เอาไปทำไมอะ
อะไรนะคะ
ไปรับรองแพทย์ไปทำไม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เขามาขู่ขอเอา
ใช่
คือพูดง่าย ๆ ว่า เขาเองก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านตรงข้ามกัน อย่างงี้เหรอ?
ไม่ใช่ค่ะซ
ซอย ซอยตรงข้ามค่ะ
ซอยซอยตรงข้ามค่ะ
เราไม่รู้จักเขาด้วย
แล้วเราไม่รู้จักเขา
ใช่ค่ะ
อืมครับแล้วตำอ่าตำรวจว่ายังไงหลังจากที่ก่อเหตุทำร้ายหลานเรา
แต่
อ่าตำรวจไปแจ้งความไว้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับค่ะ
ก็ อะฮะจะให้สายสืบ
จะและ
สืบให้
ครับ
ใช่แล้วเราก็โทรไปถามเขาก็บอกว่าให้สายให้สืบสวนเดินเรื่องให้อยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกจนถึงวันนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย
เดือนอะไรครับยี่สิบหก
ยี่สิบหก พฤศจิกาค่ะ
ยี่สิบหกพฤศจิกาวันลอยกระทงอะค่ะ
ปีที่แล้วเหรอ
ปีที่แล้วค่ะ
แล้วตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ ที่เราไปแจ้งความเอาไว้อะ เคยมีชุดสายตรวจออกมาดูพื้นที่ไหมคะ?
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีใครเรียกเราไปคุยด้วยค่ะ
ไม่เคย ไม่เคยมีไม่เคยโทรมาหา ไม่เคยอะไรเลย
ค่ะ
เงียบอย่างเดียวเลยอะ
คือพูดง่ายๆ ไม่เคยเรียกทางผู้เสียหายไปสอบด้วย
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่เคยค่ะ
แล้ว
แล้วน้องเองได้รับบาดเจ็บยังไงบ้างคะ?
เอ่อตรงหัวค่ะ
เอ่อก็โดนฟันที่หัวค่ะ
ก็
เดี๋ยวนะขอ
คือเห็นกะโหลกอะค่ะตอนนี้มันก็ยัง
ขออนุญาตครับ
ท่านล่ะ
บวมอยู่
เนี่ยยังบวมเลยค่ะ
ตรงเนี้ย มันบวมมันปูดครับเห็นว่าจำฟาร์มไม่ค่อยได้ฮะเนี่ย
บวมปูด หลง ๆลืม
ใช่ตอนนี้เขาก็เนี่ยตัดผมออกได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าเขาปวด
ๆ เขาปวด โดนก็ปวด
ครับก่อนนั้น
เย็บสองชั่วโมงอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นน้องมีอาการหลงหลงลืมลืมไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
เป็นคนปกติ
ปกติ
เรียนดีไหม
ปกติค่ะ
เรียนก็โอเคอยู่ค่ะ ปานกลาง
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็
drop ลง เพราะว่าเขา เขาจำอะไรบางอย่างไม่ได้
เพราะว่าเขาก็ไม่เคยไปเกเรใครด้วย
แม้แต่หมายังกลัวเลยพี่
<laughs>
เคยได้มีการสอบถามกับคนในพื้นที่ไหมคะว่า
อืม โอเค
วัยรุ่นกลุ่มเนี้ย พฤติกรรมเขาจะประมาณไหน?
เคยถามค่ะ เขาบอกว่าเกเรระดับหนึ่งค่ะ
ใหญ่ในแถวนั้นเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะใช่
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่านะเออน้าแจ้งความไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มีพวกพี่ๆเขามาคอยรังควานอีก แต่ว่าเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วค่ะ
เราก็ไม่ทราบว่าเขา แต่ที่สืบมาก็เขาบอกว่าเขาเป็น
เพราะว่าเพราะว่าน้องเขาอะค่ะ ยังเรียนอยู่โรงเรียนในวัดที่เราอยู่
มี มีตัวใหญ่คุมอะ ง่าย ๆ มีตัวใหญ่คุมเขา
เพราะว่าเรียน น้องเขาเรียนในวัดที่เราที่ที่บ้านเราอาศัยอยู่อะค่ะ เขาก็มารับน้องเขาเป็นประจำ
ทั้ง สาม คนนี้อายุไม่เกิน สิบแปด ทุกคนไหมคะ?
สิบแปด
สิบแปดไม่เกิน
สิบแปด
ไม่เกินยี่สิบ
สิบแปดสิบเก้าค่ะ ไม่เกินยี่สิบ
ไม่ได้เรียนหนังสือเหรอ
ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
แล้วปกติแล้วหลานเราเนี่ยสนิทกับน้องชายเขาแค่ไหนอะ เล่นกันทุกวันหรืออะไรยังไง?
ไม่ค่ะ เพิ่งจะมาเล่นกันช่วงลอยกระทงอะค่ะ
ไม่ค่ะ
ก็เหมือนเด็กเล่นกันมันก็ต้องมีกระทั่งกันบ้างอะค่ะ แล้วเราหนูก็ไปถามถามหลานหนูแล้วว่าไปทำอะไรไหม เขาก็บอกไม่ทำ ก็ถามทุกคนเลยว่าไอ้นี่ไปทำอะไรเขาไหม
ถามคนแถวนั้นที่ไปเล่นด้วยกันเขาบอกเขาไม่มีทำ
ก็บอกไม่ได้ทำ
อืม เดี๋ยวคุยกับพี่ชายได้ไหมคนที่ไปช่วยวัน
ได้ได้ค่ะ
คนที่ไปช่วยฮะ
สองคน
คนไหนคนไหนโดนต่อย
นี่ค่ะพี่ชายเขาจะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เล่าเหตุการณ์เนี่ยครับ
ก็ วันนั้นพวกผมเล่นพูกัน <coughs> หน้าโรงเรียนครับ แล้วทีนี้เล่นไปเล่นมาเขา มีวัยรุ่นสามคนขับรถมาแล้วทีนี้ หันมามองก่อนแล้วผมก็ไม่ได้เอะใจแล้วผมก็เล่นกันต่อทีนี้เขาขับมา เขาถามเขาไม่นั่งเอ๊ะจอดรถตรงหน้าคิวถามถามคิวว่า ทำน้องพี่เอ๊ะทำทำไมนะทำน้องกูเหรอ น้องผมก็บอกว่าไม่ครับ แล้วทีนี้เขาก็ถีบเลยแต่ทีนี้น้องผมหลบทัน
แล้วตัวเรา
ผมโดนผมไปช่วยผมโดนต่อย
โดนคนไหนต่อยคน
คนที่สาม
คนคนที่สามครับคนที่
ซ้อนท้าย
ใช่
เขามาคันเดียวอะสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพูด
เดี๋ยวให้น้องพูดก่อนคุณป้าคุณคุณยาย
ตอนนั้นเราอยู่กันกี่คนกลุ่มเราที่เล่นพลุกันอยู่เนี่ย
แปดเก้าคนครับเยอะเลย พอพอฟันเสร็จปุ๊บก็ นู่นแล้วครับ วุ่นวายเลยครับ ทีผมก็ไปช่วยน้องเลยแต่ช่วยไม่ทัน
แล้วแปดเก้าคนที่เล่นกันอยู่ก็คือกระเจิงหนีกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วสามคนนั้นหลังจากฟันเสร็จเขาหนีไปเลยไหม
เขาก็เหมือนจะแบบไปฟันคนแถวๆนั้นด้วยครับแล้ว ใช่ครับแล้วทีนี้มีผู้ใหญ่มาช่วยครับแล้วทีนี้พี่สามคนนั้นก็จะเอามีดฟันคนที่มาช่วยพวกผมครับ แต่พี่เขาหลบทันก่อน
แล้วนะตอนนั้นเราได้พยายามขอร้องให้เขาหยุดไหมแบบอย่าทำเลยคุยกันดีๆหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ทันได้ขอครับ ยังไม่ได้พูดเลยครับเขาลงมาเขาก็ใส่เลย
เขามีมีดทุกคนไหม
มีกระบองอันนึงมีดอันนึงครับ
แต่เราไม่ช่วยกันจับพวกนั้นไว้เหรอ
ใช่
เราเยอะกว่าไหมเราไม่จับเขาไว้
ไม่กล้า
มีแต่ มีแต่เด็กๆอ่ะ
มีแต่เด็กๆนะคะ
แล้วณตอนนี้เราเองกังวลเรื่องของความปลอดภัยไหมเพราะเราก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกัน
วนมาบ่อย
กังวลครับ เพราะไปไหนไม่ค่อยได้ครับออกกลางคืนไม่ค่อยได้เลย
กลัว
ใช่ครับ ก็ ไม่ได้เชิงกลัวแค่ระแวงนิดนึงครับ
เขายังมาในซอยอยู่ไหม
ก็ มาแค่ แถวปากปากซอยครับ
มารับน้องน้องเขาเรียนอยู่
ใช่
แล้วก็มาบิ๊กซีเพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงบิ๊กซี
ประมาณนั้น
อ่าลองให้น้องจะเล่าขอเดี๋ยวละอ่าเดี๋ยวจะขอเล่าสักหนึ่งนาทีที่เรื่องราวที่บอกโดนฟันกระโหลกเปิดแล้วมืออะไรไปล้วงอะไรวันนั้นไหนบอก
อันนี้คือใครอยู่ในเหตุการณ์ป่ะคะหรือว่า
เล่าให้
ใช่อ๋ออุ้มน้อง
อ่าเป็นไงฮะเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
น้องน้องไปเรียกผมเนี่ยครับไปเรียกเนี่ยครับ ไปเรียกว่าพี่พี่น้องโดนฟันครับ ผมก็ วิ่งไปรับน้องแล้วก็ผมอะเราเอามือจับหัวน้องน้องเลือดเลือดแบบอาบเลยครับแล้วนิ้วผมก็ไปโดนหัวน้อง แล้วก็เข้าลึกเลยครับแบบว่าเห็นแบบใช่
ประมาณแค่ไหนฮะนิ้ว
ประมาณนิ้วเลยครับ เข้าแบบลึกเลยครับ
เข้าไปข้างในเหรอ
ใช่ครับ
เข้าไปในกะโหลกอะนะ
แล้วตอนตอนที่เราเองออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าไปในกะโหลกอะนะ
แล้วตอนตอนที่เราเองออกมาช่วยคือกลุ่มนั้นเขาไปหรือยังคะ
ใช่ครับ ไปแล้วครับ
เราเองเคยเห็นไหมวัยรุ่นสามคนนั้นนะเห็นหน้าค่าตากันอยู่ไหม
ก็ผ่านๆนะครับ
เคยมีปัญหาขัดแย้งกันไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ไม่เคยคุยกัน
ไม่เคยคุยเลยครับ
จะไป ครับโอเคขอบคุณมาก
โอเคครับ
คุณป้าจะไม่เอาไม่เอาแล้วนะคุณป้าจะฝากอะไรไหมฮะเห็นบอกนี่ขาขาเอาพูดหน่อยนะอยากจะพูดนี่อ่ะเห็นขาขาดนี่นะ
ก็อยากจะให้ทาง
ห่วง
นักข่าวแล้วก็กองปราบอะค่ะ ช่วยเดินเรื่องอะค่ะ ช่วยเร่งคดีให้หน่อยเพราะเรากลัว อยากได้ความเป็นธรรมคืนน่ะเพราะหลานเราก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมคะ เราก็เลี้ยงของเรามา เราก็อยากจะได้ความเป็นธรรม
ณตอนนี้ทางครอบครัวเองกังวลเรื่องความปลอดภัยไหมคะคุณป้า
เป็นค่ะ เพราะว่า กังวลมาก เพราะว่าเราก็ห่วง เราก็ไม่ทำมาหากินอะไรก็ไม่ไม่สะดวกแล้วอะ เราก็กลัวว่าเขาจะมาตอนไหนอะไรตอนไหน เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาตอนไหน แล้วแม่พ่อแม่เขาก็เสียหมดแล้วอะ แล้วพี่ก็เลี้ยงของพี่มาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เกิด พี่ก็ต้องทำงาน พี่ก็ต้องห่วงอีก ไปโรงเรียนเราก็ห่วง กลัวว่ากลับมา เขาจะมาดักเอาตอนไหนเราก็ไม่รู้
ใช่ค่ะตอนนี้หวาดระแวงกัน
เพราะหวาดระแวงกันไปหมดแล้วอะ ทำอะไรก็ลำบาก ก็อยากได้ความเป็นธรรมคืน ขอความเป็นธรรมให้กับหลานเรา ให้กับครอบครัวเรา
ครับ โอเค ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากนี้พาน้องมาชี้แผลหน่อยได้ไหมครับ
น้องหันหลังให้หน่อย
จุดเดียวใช่ไหมครับ
จุดเดียวค่ะ
ครับจุดเดียวครับ
เดี๋ยวกี่เข็ม
เย็บกี่เข็มฮะ
เก้าเก้า
เก้าเข็มค่ะ
เดี๋ยวข้างในข้างนอกอะค่ะ
ข้างนอกใน
ข้างในข้างในกระโหลกแล้วก็
ค้างไว้ก่อนครับ
ค้างไว้ก่อนนะ
น้องชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
คิวค่ะ
อ๋อตอนเขาฟันน้องก็ไม่ได้สลบอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
เขาเขาเขาเหมือนแบบว่าหมดแรง
วิ่ง
หมดแรงตกใจอะไรเงี้ย
อะค่ะหน้าซีด
ในคลิปวงจรปิดที่มีคนวิ่งหนีคือน้องหรือเปล่า
อ่าที่มีคนวิ่งหนีคนคนฟันค่ะคนพวกพวกคนฟันค่ะ
มอเตอร์ไซค์นะ
แต่วงจรปิดมันจะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดอะเห็นแต่แค่ แบบว่าโดนถีบ
มีตัวเดียว
อ่ะฮะมีมีมีรูปไหมโชว์ให้เขาดูที่รูปอะไรมั่งฮะ
โดนฟันใช่
ครับรูปอ่ะรูปครับ
อันนี้
แม่บอกมาลูกของแม่มี
ใบ
นางหรือนางสาว
อ่าอ่ะ
นางสาวค่ะ
อันนี้ใบแพทย์อะค่ะ
เอารูป อ่าดูใบมีใบแพทย์ใบแจ้งความถือไว้ครับนี่ไงรถปฏิทิงนะ
วอแหวนสระ
ทีละใบนิ่งๆนะครับ
รอเรือสระ
เอาใบนิ่งๆเอาช่วยถือใบหน่อยคนละใบคนละใบฮะคนละใบ
ออ่างรอเรือ
อายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปด
อ่านิ่มไหม
อันนี้คนฟันนะคะอันนี้โชว์ได้ใช่ไหมคะ
นี่ใบแพทย์ ได้คนฟัน
ส่วนพี่อีกคนนึงนางหรือนางสาว
นางสาว
นิ่งไหมครับนิ่งไหมครับ
ภาวินีค่ะ
อ่าวินเนนนะคะ
ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
เอี่ยมอ่วมค่ะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
แอมสามสิบเอ็ดนะ
สามเอ็ด
เป็นอาเป็นน้า
น้าค่ะ
แล้วก็น้องใส่หมวกชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เอิร์ธค่ะ
เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ชายค่ะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สิบเจ็ดค่ะปีนี้สิบเจ็ด
ที่เข้าไปช่วยนะคะ
ค่ะ